ครับอยู่กับช่องธนภัทรนะครับ วันนี้ เรามาทำอะไรเล่นๆกันเลยนะครับ วันนี้พ่อพี่ไม่อยู่บ้านนะครับ และวันนี้เราทำคลิปกันแค่1 ถึง 2 ชั่วโมงนะ ก็ประมาณ อะไรนะดีอะไรดีนะ อะไรดีอะ ถ่ายไปแล้วอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ3 คลิป <laughs> 3 คลิป ชิวดี วันนี้เราก็มาถ่ายต่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็ ไม่มีอะไรอย่างมาก เป็นที่ของทุกคน เรามาดูอะไรกันเลยว่ามันจะทำดี เพื่ออะไรสักครับ ไม่สั่งซื้อนะที่นี่ไม่มีเสื้ออย่างนี้ ไม่ต้องสั่งซื้อที่นี่ต้องมันต้องสั่งซื้อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับทุกคน ไปดูกันได้เลย เสียงท่อรถพี่นุก <laughs> ถ้าเรามาถ่ายกันข้างนอกไม่ใช่ถ่ายข้างในนะครับเหมือนเมื่อวาน นะครับ มาแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมันมวนท้องเลยอะ โอ้ย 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 โอ้ยทุกคนครับคือตอนนี้ พี่ไม่ไหวแล้วนะครับก็บ๊ายบายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน